ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที เดี๋ยวสักครู่จะมี พิธี ห่มผ้าพระมหาเจดีย์ศรีบัณธรนะครับ ครับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อแดงเป็นประธานในพิธีนะครับ
ขายทอดขายทอด เอาไปหาภาษีหมด
อ้าววันนี้มันไม่ใช่วันอาทิตย์นะ
อ๋อสีแดง
ก็
อันนี้ก็เน้น นะครับ พระภิกษุ นะครับ คอยรอทำพิธีนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นยุคของไทยของพระศรีอริยเมตไตรกุมาร เราสร้างเล็กสร้างใหญ่ก็จะสร้างไปตามบารมี เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว อ้าว เฮ้ย มานั่งนี่กันแหละอันนี้การนู้นกัน อ้าวแล้วก็ค่อยว่าตามกัน ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอาเอาให้มันครบแค่นั้นใช้ได้ ผู้ว่าดัง ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
สถานที่ประดิษฐาน
สถานที่ประดิษฐาน
เกศาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เกศาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตั้งแต่พระองค์ที่หนึ่ง
ตั้งแต่พระองค์ที่หนึ่ง
พระองค์ที่สอง
พระองค์ที่สอง
พระองค์ที่สาม
พระองค์ที่สาม
พระองค์ที่สี่
พระองค์ที่สี่
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
และวันนี้
และวันนี้
เป็นวันมาฆะใหญ่
เป็นวันมาฆะใหญ่
แห่งองค์พระศาสดา
แห่งองค์พระศาสดา
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถือโอกาสนี้
ขอถือโอกาสนี้
ได้ทำการสักการะบูชา
ได้ทำการสักการะบูชา
โดยการถวายผ้าครอง
โดยการถวายผ้าครอง
ห่มองค์พระธาตุเจดีย์
ห่มองค์พระธาตุเจดีย์
อันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
อันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
ของข้าพระพุทธเจ้า
ของข้าพระพุทธเจ้า
และยืนยันว่า
และยืนยันว่า
พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย
พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย
ควรจะสักการะบูชา
ควรจะสักการะบูชา
ตามขนบธรรมเนียมประเพณี
ตามขนบธรรมเนียมประเพณี
ที่ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล
ที่ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล
และวันนี้
และวันนี้
ได้เวียนมาถึงวาระอีกครั้งหนึ่ง
ได้เวียนมาถึงวาระอีกครั้งหนึ่ง
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ชื่อนี้
ชื่อนาง
ขอถือซึ่งสถานที่แห่งนี้
ขอถือซึ่งสถานที่แห่งนี้
ได้ทำการบูชา
ได้ทำการบูชา
ต่อองค์สถานที่
ต่อองค์สถานที่
และภูมิธรรมทั้งหลาย
และภูมิธรรมทั้งหลาย
ที่ช่วยปกปักรักษา
ที่ช่วยปกปักรักษา
ให้สถานที่แห่งนี้
ให้สถานที่แห่งนี้
อยู่รอดปลอดภัย
อยู่รอดปลอดภัย
และเป็นที่และเป็นที่ประดิษฐาน
และเป็นที่ประดิษฐาน
แผ่นดินมหาจักรพรรดิ
แผ่นดินมหาจักรพรรดิ
ให้พระพุทธศาสนิกชน
ให้พุทธศาสนิกชน
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มาสักการะบูชาในภายหลัง
มาสักการะบูชาในภายหลัง
ซึ่งข้าพระพุทธเจ้า
ซึ่งข้าพระพุทธเจ้า
จะทำการสักการะบูชา
จะทำการสักการะบูชา
แล้วก็ค่อยเดินตาม
ไม่ไหวที่สุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้พระให้พระก่อนนะคะ โยมโยมโยมทีหลังนะคะ ให้พระให้เณรก่อนนะคะ แล้วก็แม่ชี ได้จะยิบก็ได้ไม่ยิบก็ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะลูก สองร้อยค่ะสองร้อยค่ะ สองร้อยค่ะสองร้อยค่ะ
หมดโอ้หมดพอดีเลย
ไม่
ถือถาด
ป้ารู้ไงว่า แม่ชีเชิญค่ะแม่ชีเชิญค่ะ แม่ชีเชิญค่ะ แม่ชีเชิญค่ะ
กางเกงสีฟ้า
อุ้มเดินแบบนี้ค่ะ
วางไว้นี่ได้ไหม
เอาแล้วแต่ครับ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ได้อยู่แข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหนเอาขึ้นครับ เอาขึ้นได้ไหนจากหน้า
อ๋อกระมุมกระมุมกระมุมลูกตาลูกตาเดี๋ยวลูกตาช้าๆนิดนึง มายังหมดยังถนนหมดยัง หมดยังหมดยังถนน ภูเขาไม่ได้ เจ็ดเสาเนี่ย ภูเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขา เขาพอยังถนนพอยัง ถึงแล้วถึงแล้วลูกตา ถึงแล้ว นิดนึงนี่เอาเข้ามาหรอ ปล่อยปล่อยไปนิดนึง เอาตัวโตปล่อย
จะไปไหนนี่จะไปไหน พอมีวันหนึ่งเขาบอกว่า เออ
จะอยู่ไหนพามานี่นะ
เออวันนั้นบอกว่าเฮ้ย
เดี๋ยวต้องมายิงก้มให้มันยิงก่อนจะได้รู้ ว่า
มันมีศอกมันมีคาน
เออใช่
ศอก
เรื่องบทนี่มันข้างในมันอยู่ ปั๊มก็จองจองจองก่อน
มันก็ปั๊บ
คือเราต้องไปดูก่อนว่ามันมีอยู่ยังไงปุ๊บ มันดูปุ๊บ เราต้องจำลองเห็นปุ๊บ สอนมันจำลอง
ด่าด่าไม่ได้นะ แต่ว่าเพดานไม่มีไม่ได้ ทุกคนน่ะดีหมด ทุกคนไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ดี
แก้ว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 
อันนี้คือสองคนต่อหนึ่งอันนะแม่นะ เนี่ย
เปิดช่องทาง
ไหวไหม
เอาเอา
มันสามชั้นนะ
แบ่งเป็นช่องเป็นช่อง
ช่องข้างล่างด้วยนะ จ้ะ แค่นี้มานี่ คืออิฐบล็อกอะค่ะผูกที่เชือกกับเชือก จ้ะแล้วมีข้างล่าง ผูกข้างบนแล้วข้างล่าง จ้ะ สองคนต่อหนึ่งเชือกจะได้ทั่วถึงกัน ไม่ไม่ไม่ผูกเนี่ยผูกนี่เลย เอาข้างบนไปเลยจ้ะ
ด้านล่างอีกแถวหนึ่งนะครับ
อ๋อข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่าง
รอบล่างรอบบน
มีข้างรอบรอบนอกอีกแถวนึงนะสามแถว
ตอนนี้ก็กำลังจะผูก ดอกดาวเรืองนะครับรอบ องค์พระเจดีย์ทั้งหมดก็จะเป็นสาม แถวด้วยกันนะฮะแถวแรกก็พระภิกษุสามเณรผูกอยู่จะเป็นรอบองค์พระเจดีย์ นะครับ แล้วก็ รอบที่สองก็คือบริเวณรอบ ฐานพระเจดีย์นี่นะครับ กำลังผูกกันอยู่ แล้วก็มี ฐานอีกชั้นหนึ่งนะครับบริเวณขอบ รอบๆนะครับ อ่าที่ก็คือริม เรียกว่าเป็นพื้น พระเจดีย์นะเป็นเป็นเป็นรอบ ที่อยู่ด้านสระน้ำนะครับ นี่จะเป็นด้านล่างอีกชั้นหนึ่ง
ตรงนี้ได้เนาะ ได้เนาะ ยาวยาว
ได้
ไม่การ ตรงนี้มันสั้น
แถวใหญ่
กำลังถ่ายรูปจะเดินแทรก
ครับศิษย์ลูกหาก็ช่วยกันนะครับ คนหนึ่งสองเส้นเออเส้นสองคนเจอ เดี๋ยวช่วยกันปลูกนะครับ
เอาไปคนละสองสามพวงก็ได้ครับช่วยกันปลูกให้เต็มพื้นที่ด้านล่างครับ เอาไปช่วยกันเลยครับสองสามพวง
ไม่ค่ะไปผูนู่นเลยค่ะต่อจากนี้ไปค่ะ ก็คือให้ให้ให้เป็นชั้นเดียวอะ ไม่ค่ะชั้นล่างอ่ะ
ฝั่งฝั่งฝั่งกับ
อ๋อ
สวย ของของเรากำลังสวยเลยแพงด้านนู้นยังว่างอะไรเนี่ย
ไม่เขาบอกสองได้สอนสองได้
สองคนนี้ยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ยโอ้
สอนสองได้
ได้ได้เอาแล้วแต่เลยค่ะ
อ๋อ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายแล้วสิ อุ้ย
ไม่ชอบออกกล้อง อ๋อสวยสวยสองสองสวย
อันนี้สองชั้นเนี่ยสองชั้นได้เลย
นี่ไงนี่ไง น้องออนวัดกล้องวัดป้า
หมอถ่ายหน่อย
กล้องวัด สวยซ้อนสอง เลยออนมานี่
ยายเอามาอีกเส้นหนึ่ง
วางของวางของ นั่นแหละนั่นแหละ ได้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 หมดแหละ ตรงไหนแล้วคิดว่าดีก็เอาโลด ตรงไหนคิดว่าดี นี่ของนี้ยัง
เอาหมอถอยไป step หนึ่ง อ่ะแล้วเอาเอียงตัวมาทางนี้โอเค
หนึ่งสองสาม โอเค
อันเกือบ
เอาเอามาก็ได้ เอาวางโค้งโค้งตรงนั้น
ใครบอกว่ายกถวายตัวไปยกประชาติคุณเนี่ย ตั้งแต่แปดปีที่แล้ว